ฤาษีภฤคุผู้สาปพระวิษณุให้พลัดพรากจากพระแม่ลักษมี มีครั้งหนึ่งเหล่าฤาษีทั้งหลายอยากรู้ว่าสามมหาเทพองค์ใดยิ่งใหญ่ที่สุด ฤาษีภฤคุจึงได้ไปอย่างพรหมโลก โดยได้แกล้งทำเป็นไม่เคารพพระพรหม ซึ่งพระพรหมเองก็ไม่สนใจพระฤาษี ทำให้ฤาษีภฤคุนั้นโมโหอย่างมาก ที่พระพรหมดูถูกตนเช่นนี้ จึงได้สาปพระพรหมไม่ให้มีผู้บูชาในกลียุค และไม่มีเทวาลัยเป็นของตัวเองนะครับ นี่เป็นสาเหตุหนึ่งที่เราเข้าไปในวัดแขก พระพรหมเนี่ยจะอยู่ด้านนอก ไม่ได้อยู่ในเทวาลัยเลยนะครับ เมื่อฤาษีภฤคุไปถึงเขาไกรลาสเพื่อทดสอบพระศิวะ โคนันทิ ซึ่งเป็นศิวะสาวกและยังเป็นพาหนะอีกด้วย ห้ามแม่พระฤาษีเข้าเฝ้า เนื่องจากพระศิวะไม่ให้ใครเข้าเฝ้าเพราะกำลังใช้เวลากับพระแม่อุมาอยู่นะครับ ฤาษีไม่สนใจนันทิจึงเข้าไปอย่างที่ประทับของพระศิวะด้วยอาการไม่เคารพ พระศิวะได้เห็นจึงโมโหจะใช้ตรีศูลจัดการนะครับ แต่พระแม่อุมาเนี่ยห้ามมาไว้ ฤาษีภฤคุจึงสาปให้พระศิวะเนี่ยมีเป็นผู้บูชาแต่ในรูปศิวลึงเท่านั้น แล้วจากนั้นฤาษีภฤคุก็มาอย่างไวกุณตะของพระวิษณุ พระวิษณุได้หลับอยู่ในโยคะนิทรา เมื่อฤาษีภฤคุปลุกพระวิษณุ วิษณุก็ไม่ตื่นนะครับ ฤาษีภฤคุจึงได้ถีบหน้าอกของพระวิษณุ จนทำให้พระวิษณุตื่นขึ้น พระวิษณุเห็นฤาษีก็ได้ถามว่าพระฤาษีเจ็บเท้าหรือเปล่า โดยไม่โกรธเลยนะครับ และยังไม่พอนะ ยังได้บีบนวดเท้าของฤาษี แล้วก็บีบไปโดนตาที่เท้าของฤาษีอีกด้วย ทำให้ฤาษีภฤคุสำนึกได้นะครับ และได้ขอขมาพระวิษณุ และได้รู้ว่าพระวิษณุนี่แหละประเสริฐที่สุดในสามโลกนะครับ พระลักษมีซึ่งสถิตอยู่ในหน้าอกนะครับ โดนฤาษีถีบนะ ซึ่งไม่ก็ไม่พอใจนะครับ พระลักษมีเนี่ยเห็นฤาษีโอหัง จึงได้สาปให้พราหมณ์นั้นไม่มีทรัพย์ใดๆนะครับ แล้วพระนางเนี่ยจะไม่ไปหานะครับ ไม่ว่าจะภาวนาเท่าไหร่นะครับ ฤาษีได้ยินก็ตกใจเป็นอย่างมากนะครับ จึง จึงรีบบอกพระลักษมีว่าสาเหตุที่มาหาเนี่ยก็แค่ต้องการทดสอบสามมหาเทพเท่านั้นนะครับ แล้วพระนารายณ์เนี่ยก็ยิ่งใหญ่ที่สุด พระลักษมีจึงได้ลดคำสาปว่าฤาษีจะต้องบูชาพระวิษณุนะครับ จึงจะพ้นคำสาปของพระนางนะ ถึงจะมีความมั่งคั่งกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ นอกจากนี้เรื่องของฤาษีภฤคุยังสัมพันธ์เกี่ยวกับพระวิษณุ นั่นก็คือฤาษีภฤคุเนี่ยมีภรรยาชื่อขยาตินะครับ ในหนังไปออกเสียงใกล้ๆกับคำว่าคายตรีนะครับ อันนั้นเป็นพระแม่กายตรีนะ มารดาแห่งพระเวทนะ ไม่เกี่ยวกันนะ นั่นภรรยาของฤาษีภฤคุเนี่ยชื่อขยาตินะครับ และนอกจากนี้เนี่ยฤาษีภฤคุยังเป็นบิดาของพระศุกร์หรือสุกราจารย์นะ ซึ่งเป็นครูของเหล่าอสูร และยังมีลูกสาวชื่อนางภาควีนะครับ ซึ่งเป็นอวตารของพระแม่ลักษมีนะครับ ในต้นฉบับแปลของราเมศเมนอนกล่าวว่าภรรยาของฤาษีภฤคุชื่อคือนางอุสนานะครับ ส่วนพระแม่ลักษมีเนี่ยบางตำรากล่าวว่าเป็นแม่ของกามเทพอีกด้วยนะฮะ ฤาษีตนนั้นเป็นสาเหตุทำให้พระวิษณุต้องอวตารไปเป็น ผู้ปราบอสูรนะแล้วก็พลัดพรากจากพระลักษมีในทุกๆกัปนะครับ เหตุที่ทำให้เกิดเรื่องเช่นนี้นะครับเรื่องก็มีอยู่ว่าครั้งหนึ่งนะครับฤาษี เหล่าอสูรเนี่ยรบกับเทวดาจนพ่ายแพ้นะครับแล้วหนีมาขอความช่วยเหลือนางคยาติซึ่งเป็นภรรยาของฤาษี ภฤคุนะครับ พระวิษณุขอให้นางคยาติเนี่ยอย่ามาขัดขวางนะครับแต่นางยืนกรานจะปกป้องอสูรนะพระวิษณุรำคาญนะก็ตัดเศียรของนางด้วยสุทัศนจักรนะเพราะทนความดื้อดึงไม่ได้แต่ในหนังเนี่ยลดความโหดลงคือเอาวิญญาณไปนะฮะและได้กำจัดอสูรทั้งหมด ฤาษีภฤคุเห็นว่าบุตรเขยคือพระวิษณุเนี่ยฆ่าภรรยาของฤาษีไปนะครับจึงสาปให้พระวิษณุเนี่ยต้องพลัดพรากจากชายาและต้องเกิดมาเป็นอวตารต่างๆรวมถึงพระรามใน ครั้งนี้นะครับทุกอย่างจึงเป็นคำสาปของฤาษีภฤคุตนนี้นี่เองนะครับ ในภัควัตคีตาเนี่ยพระกฤษณะก็บอกว่า มีอุปมาเปรียบเปรยว่าฤาษีภฤคุก็คือ เป็นผู้เยี่ยมยอดในบรรดาฤาษีทั้งหมดอีกด้วยนะครับเท่ากับว่าเรื่องราวที่เกิดนารายณ์สิบปางและรวมถึงรามาวตารครั้งนี้ก็มาจากฤาษีตัวแสบคนนี้นี่เองนะครับ